บังคับทางคดีอาญานะ
อ่า
อ่า
แล้วก็คำว่าไม่สอดคล้องเนี่ยที่ใช้คำเนี้ย ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเป็นความผิดเหรอสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องแต่ยังไงก็แล้วแต่
แล้วศาลแพ่งไม่มีหน้าที่มาวินิจฉัยเรื่องนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ยังไงก็แล้วแต่มึงถามว่ากลุ่มเสื้อแดง ทำอะไรไม่ผิดกฎหมายและใครที่มันติดคุกมาปีหนึ่งเนี่ยแกนนำอ่ะ
อ่า
อ่า
เสื้อแดงทั้งนั้นเลย
ใช่ป่ะ ติดทิกฟรีๆในปีหนึ่งแล้วไม่ได้รับประกันเนี่ย
อ่า
อ่า
แล้วนั้นโดนกฎหมายป่ะ
โดน
แล้วไอ้ที่ยึดสนามบินตอนนี้โดนไหม
เออ
ตอนนี้ยังไม่โดนสักคนหนึ่ง
แล้วยึดสนามบินมันสอดคล้องไหมพี่
สอดอยู่แล้ว
ใช่ไหมยึดทำเนียบอะสอดคล้องไหม
สอดคล้องไหมอ่ะแล้วถามกลับไปหน่อย
เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยแล้วกฎหมายเขาระบุด้วยนะว่าการยึดสนามบินหรือปิดสนามบินเนี่ย
อ่า
มีโทษถึงผู้ก่อการร้ายนะ ประหารชีวิตนะ
มันยังมีหน้านะขับรถไปที่ อะไรสโมสรตำรวจมันบอกพวกมันเป็นผู้ก่อการดี
โอ้โห
เนี่ยคำถามมันโง่ไปแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยเอาแค่
คือ มันพูดเนี่ยนะมันถามเนี่ยโดยที่ไม่รู้มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนคนเสื้อแดงเขาณัฐวุฒิใสยเกื้อจตุพรพรหมพันธ์หมอหวงหมอเหวงติดคุกมาเป็นปี
ครับ อืม
โดนข้อหาผู้ก่อการร้ายด้วยซ้ำไปจนล่าสุดอัยการสั่งไม่ฟ้องท่านนายกทักษิณ
เออ
เรื่อง คดีก่อการร้ายมันก็ออกมาโวยวายโวยวาย
อ่า เออ
เอ๊ะเลยแบบเนี้ยดูดิมันสมควรเป็นโคแบบไหนโคศกแบบไหน
มันน่าจะไปถามว่า พรรค พันธมิตรเนี่ย ทำอะไรไม่ผิดใช่ไหมเราจะได้ตอบว่าใช่ เพราะไม่ผิดอะไรสักอย่างเลยเรื่องไม่ไปถึงไหนเลยแต่ว่าคนเสื้อแดงเนี่ย ชุมนุมที่หลังกูเลยนะ ชุมนุมที่หลังด้วย ตอนที่พันธมิตรปิดรัฐธรรมเนียบปิดสนามบินเนี่ย
แล้วถามจริงๆ ต้องถามท่านทนาย ก็ไปปิด แยกเนี่ย
อ่า
ปิดแยกเนี่ยความผิดมันก็แค่พระราชบัญญัติจราจรถูกไหม
ใช่
ถูกต้อง
แล้วมันมีสิทธิ์อะไรมายิงเขาอ่ะ
อ่า
เออ
มีสิทธิ์เราเอาปืนมายิงเขาอ่ะ
อ่า
เขาไปชุมนุมในทำเนียบป่ะ
อ่า
แล้วถามว่าผิดกฎหมายไหม
ทำเนียบก็ไม่ใช่ กลางสี่แยกชัด
แล้วคนที่ถูกยิง
ถ้าจะผิดก็คือผิดกฎหมายจราจร
ๆเออ
แล้วคนที่ถูกยิงนี่100 กว่าศพเนี่ยฮะไม่มีคนไหนเลยที่เมื่อชันสูตรพลิกศพแล้วมีอาวุธ อยู่ข้างกายอยู่ในกำมือหรือมีเขม่าวดินปืนแม้กระทั่งสักคนเดียวถ้ามีการต่อสู้ขัดขวางเนี่ยมันก็ต้องมีโดนยิงมันก็ต้องมีอาวุธวางอยู่ข้างๆกายมีเขม่าวดินปืน
อ่า อ่า อืม อืม
ดูนี่ไม่มีสักรายเลยไม่จะไปต่อสู้ของขวางเลย
แล้วอย่างเงี้ยตัวคำถามอย่างงี้โง่ไหม
โง่มาก
โคอะไรดี
นี่เห็นไหมนอนอยู่ไม่มีอาวุธนะฮะไม่มี
โอ้
เออ
อาวุธเลย
เนี่ยดูมีไหม
นี่ ไม่
ไม่มีสักคนหนึ่ง
มีสักคนหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆเนี่ย นะคนเสื้อแดงติดคุกเป็นแถว นะฮะ
ก็ติดคุกตายไป9เป็นร้อยนะสาบสูญยังก็มีนะ
อ่า ครับ
สาบสูญเนี่ยเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนนะฮะ
อืม
มีคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นแฟนรายการที่เคยจัดวิทยุอยู่เขาโทรมาลูกเขายังหาไม่เจอเลยนะเนี่ย
ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอไหม
คุณป้าก็อยู่ตรงรามอินทรา
อืม
นี่ครับ พี่ต้นพิจิตรดา
หายไปยังหาไม่เจอเลย
เมื่อพูดถึงเรื่อง
หายไปปี52ด้วยซ้ำไป
เสื้อแดงเนี่ย
อ่า
เราก็อยากจะอาสาเหมือนกันนะฮะ ดูแล ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่ได้รับเป็นธรรมตั้งแต่การต่อสู้ขับเคลื่อนมา
อ่า
คือหรือว่าทาง พวกเราเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
พวกเราก็ยินดีนะฮะคือถ้ามีคดีที่การท่านต่อสู้ขับเคลื่อนเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
อืม
นี่ฮะอันนี้ก็ ทางเราก็มีนโยบาย ที่จะดูแลให้เหมือนกันตรงนี้
ครับ
อืมก็มีอะไรก็ร้องมาทางนี้
ครับ
ครับ
ทางช่อง4 4 Channel นี่แหละ
ครับ
ครับ
นะฮะอ้าวไปข้อสุดท้ายครับท่านผู้ชมฮะ <laughs> ข้อที่ 8นะข้อที่8เป็นข้อที่
เออ
นายชวนนท์ถามพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เขาบอกว่าอยากถามนายก ว่าการที่ควรให้เกียรติสุภาพสตรีนั้น ไม่ทราบว่าการมีภาพผู้ชุมนุมสตรีก้มลงกราบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อขอส่งข้าวส่งน้ำในที่ชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นเนี่ยอยากถามว่าศักดิ์ศรีผู้หญิง อยู่ที่ตำแหน่งหรือไม่
คือเป็นคำถามที่งงๆนะแต่ว่าผมก็พอเดาใจความโง่ของมันได้นะว่าพยายามจะกระแนะกระแหนท่านนายกอะ
ครับ
นะว่าที่ทำไม เมื่อชุมนุมเมื่อหน้าทำเนียบเนี่ยมันมีผู้หญิง
อ่า
แล้วคือตำรวจเนี่ยเขาไม่ให้เอาข้าวน้ำเข้าไปไง
อ่า
ใช่ไหมเขาต้องการให้ออกไปจากที่ชุมนุม
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าประกาศเป็นที่พื้นที่พรบความมั่นคง
อืม
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งมันเข้าไปคนหรือสองคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็คุกเข่าไม่ได้ไปกราบเกิดอะไรหรอก แต่ไอ้เนี่ยพยายามจะถามเพื่อกระแทกคือเข้าใจจิตวิทยาไอ้พวกนี้มันตั้งคำถามเนี่ย
ท่านจำได้ไหมครับเมื่อปี 2552 ในการชุมนุม
ที่เสื้อยกทรงใช่ไหม
ก็ไล่เนี่ย อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงมันมีพวกพันธมิตรที่ไปอยู่ด้านหลังทหารถูกไหม
อ๋อ
กระชาก
หัว
ผมผู้หญิงลากมาเลยลากลากลากมาอยู่ฝั่งทหารเนี่ย
ผม
อืม
ซึ่งพวกเราอยากเข้าไปช่วยเนี่ย
นี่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 
เนี่ยฮะนี่ฮะเราไม่สามารถช่วยผู้หญิงคนนี้ได้เลยเนี่ยมันลากไปเลยนะ
แล้วทหารยืนเฉยเลยนะ
ทหารยืนเฉยมันลากไปกระทืบลากไปตบ
แล้วต้อง อันนั้นทหารนะ ของเราตำรวจนะ
ใช่
อ่า
แค่เขาปิดกั้นไอ้นี่ไอ้ทหารยืนเฉยแล้วเอาไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แหละ
รู้สึกว่าเขาไปดูกล้องวงจรปิดนี้เป็นเคยชุมนุมกับพันธมิตรไอ้ที่ลากไปเนี่ยลาก
ไอ้ลูกหมาป่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ไปอยู่ฝั่งทหารเลยนะ
เนี่ยเหลือ
อ่า
นี่
ยกทรงเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ลากไปเลย
แล้วถามไอ้ชาวนนท์เนี่ย
ถามชาวนนท์หน่อย
ถ้าเป็นแม่มึงจะทำยังไง
อ่า
เป็นแม่จะทำยังไงอย่างนี้
เออ ถ้าเป็นเมียมึงทำไง
อ่า อ่า
ถ้าเป็นลูกมึงทำไง
แล้วมาถามแบบนี้มาถามโง่ไหม
อ่าถามโง่
อ่า
ถามโง่ไหม
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเขายืนเฉยๆเขาไม่ได้ไป
ครับ
อ่า
บังคับให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ทำเนียบนะ
เขายืนถือโล่อยู่ด้วยซ้ำ
เขายืนถือโล่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เขาก็ยืนแข็งๆอยู่งั้นนะตามปฏิบัติหน้าที่แต่ผู้หญิงคนนี้
อ่า
จะทำอะไรเขามาก้มหรืออะไรมันไม่ได้เป็นคำสั่งของตำรวจ
ใช่
ถูกไหมแล้วจะเป็นความผิดของตำรวจเขาได้ยังไง
เมื่อไม่ใช่ว่าตำรวจไปสั่งว่าเฮ้ยมึงจะเข้ามึงต้องกราบกูก่อนนะไม่ใช
ถ้าอย่างนั้น่เนี่ยถ้าอย่างนั้นโอเค
อ่า
เราตำหนิได้ถูกไหมเขายืนของเขาเฉยๆแล้ว
ใช่แต่
อ่า
อยู่ดีมคานเข้ามาเองเขาไม่ได้สั่ง
อ่า
อ่า
มันสร้างภาพไอ้นี่อย่าไปเชื่อมัน
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมากราบอ่ะใช่ไหม
อ่า
ใครจะไปรู้ว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เขายืนมีโล่มีอะไรของเขาตามระเบียบของเขาเนี่ยหน่วย
ใช่สร้างภาพ ใช่
อ่า
ควบคุมฝูงชนเนี่ย
ครับ
แล้วมันเป็นความผิดของเขาตรงไหนอ่ะเป็นความผิดของท่านนายกตรงไหนแล้วเอาคำถามเฮงซวยอย่างนี้มาถามอย่างเงี้ย
เออ เออ
โอ้โหนี่ที่ตอบเนี่ยเพราะตอบด้วยความแบบเห็นว่ามันโอ้โหมันเอามาประจานทั้งนั้นน่ะจะได้ตอบได้เพราะว่าจริงๆท่านนายกและทีมงานท่านนายกไม่ตอบหรอกคำถามแบบเนี้ย
เออ
มันหน่อมแนมมันโอ้โหมัน
ผมถามเฮงซวย
ใช่
เฮงซวยจริงๆ
ก็มึงถามมา8ข้อ มึงก็โง่ไปทั้ง8ข้อนะ
อืม
โอ้คือบางทีคำถามเนี่ยมันฟ้องตัวคน
เฮ้ย
ว่ามันเถอะ
มันฟ้องตัวตนของคนถามนะ
ยังไม่พอฟ้องตัวตนยังไม่พอฟ้องไอ้โฆษกถึงฟ้องถึงพรรค
ครับ
ก็
ของมันด้วยนะพรรคแมลงสาบด้วย
ฮะ ก็ต้องบอกนะต้องบอกท่านหัวหน้าพรรคนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช้ไปเถอะครับพวกนี้คนพวกนี้
ครับ อ่า ครับ ใช่ อ่า
รวมถึงอภิสิทธิ์ด้วยอย่าเพิ่งลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งลาออก
แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวคนพวกนี้นะไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเลยแฮปโคตร
เออ อ่า
happy เลย
อ่า
ตัวเลขคะแนนเลย
เออใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆเพื่อไทยเองก็สบาย
เออ
ไม่ต้องหาเสียงอะไรมากมาย
เออโอ้โห
ใช่ไหมเพราะทุกคนอย่าว่าแต่คนเสื้อแดงคนเสื้อแดงเขาไม่เอาอยู่แล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
แต่เวลานี้เท่าที่ติดตามข่าวดูเนี่ยรู้สึกว่าทางฝากฝั่งเขาเองก็เริ่มไม่เอาเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เริ่มแบบอู้เริ่มยี้แล้วโอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีหลายอันหลายอย่างที่มันประจานตัวเองออกมา
ฮะ
ทำโรงพักมันก็ไม่เสร็จ
ครับ
สร้างไอ้นั่นก็ไม่ได้เรื่อง
ฮะ
นะเอาของมาให้เอาตู้ทำน้ำ อุลตราซาวด์มาให้ ก็ไม่ได้เรื่อง
ไอ้น้ำดื่มพลังแสงอาทิตย์
ก็ทุกวันนี้ยังใช้ไม่ได้ นะหรือแม้กระทั่งเสาไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ก็ใช้ไม่ได้
เออ
นะยิ่งเอาผ่านงบของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ เอาไปให้ ยืนตรงเคารพธงชาติตอน 6 โมงเย็นนะ
ฮะ
ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
คือพูดง่ายจริงอย่างที่บอกฮะกู้มาทั้งหมดเนี่ยผ่านงบเรียบร้อยหมด
ครับ
นะแต่ว่าเวลานี้เนี่ย พอหลังจากที่คนอื่นเขาเป็นรัฐบาล
ฮะ
ตัวเองแทนที่จะสนับสนุน
ฮะ
อันไหนมันดีก็ว่าดี
ครับ
นะแต่นี่ทุกอย่างมันดีหมดนะท่านผู้ชมนะ รถไฟความเร็วสูงจะเข้ามาสู่ประเทศไทย
ฮะ
ทุกอย่างจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง ไอ้พวกนี้บอกไม่ดี
ครับ
แต่ว่า อันไหนก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ดีเนี่ยชอบจังเลยสำหรับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะ โอ้โห วันนี้สนุกมากเลย
ครับยังมี
ครับ
นะ
เรื่อง
สองเรื่อง
อื่นอีกไหม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง14 ตุลา
ครับ
14 ตุลาก็เอาซะหน่อยนะเพราะว่าครบรอบเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยอะนะ
เอาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาก็เหลือน้อยแล้ว ครับ
ครับ ก็
คือในขณะนั้นใช่ไหมพี่ต้นที่เราได้ศึกษาย้อนไป
ไอ้ผม คือ14เนี่ยผมอายุ13เอง 14 ตุลาเนี่ย
ครับ คือย้อนไปนะคือ
ผมอายุประมาณสัก8 ขวบ
ใน
พี่เท่าไหร่เลย
ผมนะฮะผมเกิด09บวกลบคูณหารเอา
09 09ก็10 ขวบพอดี
10 กว่าพอดี
ครับ
10 ขวบพอดีโอ้
เออ
พี่เท่าไหร่
ผม8 ขวบ
โอ้แปดขวบเลยฮะ
ยังแก้ผ้าวิ่ง เล่นน้ำกันอยู่ใช่ไหม
คือในขณะที่ประเทศชาติบ้านเมืองมันอยู่ในความมืดมัวนะ
เออ อืม
ไม่ใช่สลัวนะมืดมิดเลย
อ่า
เพราะประเทศไทยเนี่ยไม่มีรัฐธรรมนูญปกครองประเทศ
อืม
ครับ
จึงมีการไม่ได้เรียกร้องประชาธิปไตยนะ
นะ
เรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญใช่ไหมพี่ต้น
คือจริงๆเนี่ยนะคนก็จะพูดใน
ตอนนั้น
14 ตุลาในเวอร์ชั่นที่อยู่ใน scope ช่วง 14 ตุลา
อืม
แต่จริงๆที่นับจริงๆเนี่ยต้องถอยไปถ้าจะให้รู้เรื่องราวลึกซึ้งจริงๆต้องถอยไปตั้งแต่สมัย
ครับ
ปลายของจอมพลป.
ใช่ใช่จอมพลสฤษดิ์ใช่ไหมฮะ
สักผม
จอมพลปลายจอมพลป.แล้วก็จอมพลสฤษดิ์
จอมพลสฤษดิ์
มาทำรัฐประหาร
รัฐประหาร
แล้วก็พอปี 2500 จอมพลสฤษดิ์รัฐประหารจอมพลป.
ใช่
อ่า
แล้วก็จากนั้นก็คือเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จเลย
เป็นการเบ็ดเสร็จเลย
หลังจากนั้น 16 ปีเนี่ยที่ประชา คนไทยในช่วงนั้นนะตั้งแต่ 2500 จนถึง 14 ตุลาปี 16 เนี่ย
อืม
อยู่ภายใต้เผด็จการ
มาตลอดเลย
ทหารมาตลอด
ข้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยนะ
ฮะและพอตอนตายรับผิดชอบหลายเล่นก็หลายพันล้านเลย
นี่นะครับคือ
เออ
เนี่ย
เนี่ยต้องเขา
ครับ
นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะ
เรียกว่า ภาพประวัติศาสตร์
ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเราจะคุยเนี่ยจะคุยเรื่องนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยนะ
ภาพที่มีการชุมนุม ครับ
เราจะคุยย้อนหลังไปตั้งแต่ปีปลายๆของจอมพลป.
ครับ
อืม
แล้วก็ต่อด้วยจอมพลสฤษดิ์
ใช่แล้ว
มีสหรัฐอยู่เบื้องหลัง
ใช่
สหรัฐคือหลังจาก 2500 เนี่ยครับ
ครับ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าเพราะอันนี้เป็นในงานวิจัยของระดับปริญญาเอกนะฮะ
นะฮะ
ของอาจารย์ณัฐพลเนี่ยเขาบอกว่า 2500 เนี่ยนะเราอยู่กึ่งอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาเลย
คือประเทศไทยนะครับพี่
อืม
ครับ
ต้นเป็น ยุทธภูมิยุทธศาสตร์ที่ดี
ครับ
ครับ
ที่พวกเราคุยมาหลายๆวันผ่านมาเนี่ย
ฮะ
แม้กระทั่งต่อไปนี่คนก็อยากจะมาลงทุนที่
อืม
ครับ
นายกรัฐมนตรีให้มีการสร้าง คมนาคมนะฮะ
อืม
ครับ
แม้กระทั่งด้านสงครามนะฮะไม่ว่าจะเป็นสงครามมหาบูรพาก็แล้วแต่ที่ผมไปเมืองกาญผมเห็นศพ
ครับ
ระหว่าง ท <coughs> หารญี่ปุ่นเอา ฝรั่งไปเป็นเฉลยนะฮะ
อืมอืม
ครับ
ก็เพื่อจะไปรบพม่าหรือ
คือสมัยนั้นพูดง่ายว่าเขาผูกโยงกันอยู่
สงครามอินโดจีนก็แล้วแต่ ใช่คือว่าหมายถึงว่าแสดงว่าประเทศไทยนี่เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากนะ
ครับ ครับ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารการรบ
ใช่
อืม
เชิงพาณิชย์เชิงอะไรก็แล้วแต่เลยไหมพี่
ครับ
อืม
ต้น
คนอุดรคนหนองคายในรวยเพราะอะไรรวยเพราะฐานทัพ
พันทัพ
ใช่
ใช่ไหม
สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ฝรั่งขึ้นบกที
เนี่ย
ฐานทัพอเมริกันเนี่ยเราโอ้
นะ
ได้
เออ
โห รวยกัน
แต่พี่ นอกเหนือจาก แก่นแท้แห่งที่เราจะได้พูดต่อไป
ครับ ฮะ
มันก็น่าเสียใจอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไอ้คนที่อยู่ฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายที่ ต่อสู้กับเผด็จการเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหางกันไปหมดนะฮะ
ฮะ
อืม
บางคนที่บอกว่าฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์รักประชาชน
ฮะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะ อธิบดีธรรมศาสตร์ ไปหามเสลี่ยงให้เผด็จการหรือเปล่า
ก็ตอนหลังมันเป็นโดนยึดไงฮะ
มันโดนยึดถูกไหมฮะ
ตอนหลังเนี่ยโดนยึด
อืม
คือจากภูพานถึงลานโพที่ท่านเจ็บปวดท่านลืมแล้วเลย
คือปณิธานของท่านปรีดีเนี่ย
ครับ
คือต้องการให้การศึกษากับคนตอนนั้นก็คือธรรมศาสตร์และการเมืองถูกไหม
ใช่
ธรรมศาสตร์และการเมืองคือท่านต้องการให้ คนไทยรู้จักการเมืองมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะศึกษาการเมืองแบบที่เป็นถูกอย่างถูกต้องอ่ะ
อืม
แล้วตอนหลังก็มาโดนยึดโดยระยะหลังเนี่ย ผมเห็นรายชื่อแต่ละคนที่เข้าไปเป็นกรรมการบริหารของธรรมศาสตร์เนี่ย ก็แต่ละคนก็อำมาตย์ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
แล้วรับใช้อย่างชวนหลีกภัยอะไรตอนหลังเพราะชวนหลีกภัยไม่เคยต่อสู้เรื่องนี้มา
อืม
นะครับพอตอนหลังก็มีคณบดีอย่างเนี่ยฮะชื่อคนปัจจุบันเนี่ยเราก็สายหน้าแล้วล่ะเพราะไปเขียนรัฐธรรมนูญกดขี่
อืม
ประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญ309ขึ้นมา
ครับ
นะฮะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วธรรมศาสตร์ก็หมดศักดิ์ศรี แต่เวลานี้มีคณาจารย์บางกลุ่มบางพวกเขาพยายามจะขุด
ใช่
ความเป็นศักดิ์ศรีของธรรมศาสตร์ขึ้นมาจริงๆผมไม่ได้จบธรรมศาสตร์นะผมจบรามคำแหง
ครับ
นี่ไอ้รุ่นน้องกระทั่งรุ่นน้องของผมนี่กำลังทำความระยำอยู่ที่อุรุพงษ์เนี่ยอายชิบเป่ง
ใช่ จริงๆแล้วถ้าไปเรียนจริงๆประวัติศาสตร์จริงๆนะฮะ
<laughs> ชื่ออะไรไอ้ยอดมณีอะไร
ใช่
โอ้
การต่อสู้มันเริ่มต้นจากรามหมดนะฮะ
ครับ
อืม
มันเป็นกลุ่มเล็กๆเขาบอกว่าคนที่ถ้าศึกษาให้ถึงจริงๆไม่ว่าจะเป็นพฤษภาทมิฬหรือตั้งแต่14ตุลาหรืออะไรก็ผ่านมา19คือลานสปปนะตอนนั้นนะ
ก็
มันเริ่มต้นจากนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าขยับ ไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์
คืออายไอ้พวกกลุ่มไอ้อุรุพงษ์นี่มากเลยไป
ใช่ ใช่
อืม
มันเอาไปแล้วมันลามจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ไอ้มอตโต้คือความคำขวัญของรามนี่เขาบอกว่าเปลวเทีย
ใช่ มันลามปาม ให้แสง
นให้แสงรามคำแหงให้ทาง ไอ้นี่มันหลงทางเลยไปไหนก็ไม่รู้เข้ารกเข้าพงเลยไอ้ผมแหมผมจำชื่อไม่ได้นะ
ใช่มันลงทาง
เออ
แต่หน้ามันแก่เหลือเกินเอาโอเคแล้วเพราะรามนี่ใครก็เข้าได้ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าเป็นมหาลัยเปิดอะไรเงี้ย
เมื่อก่อน ก็เหมือนก่อนเมื่อก่อนธรรมศาสตร์ก็มหาลัยเปิดธรรมศาสตร์และการเมืองถูกไหมก็ตัดการเมืองเหลือธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
ก็ไปตั้งรามเพื่อจะมาคานอำนาจกัน
ครับ
แต่ที่ไหนได้ ถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้ รามกลายมาเป็นประชาธิปไตยแต่ว่ามันก็จะกลายพันธุ์ค่อยๆกลายพันธุ์ถูกกลืนโดยเผด็จการ
ครับ ครับ
ทุกรูปแบบใช่ไหมพี่
ครับ
อืม
แล้วก็วันนี้วันตำรวจด้วยขอแสดงความยินดีกับท่าน
ใช่
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะฮะได้เป็นขวัญใจสื่อมวลชน ใน
อืม
วันตำรวจ
ครับ
เนี่ยวันนี้13 ตุลานะฮะ
แล้วก็ขอชื่นชม ตำรวจไทย
ครับ
ทุกๆท่าน
ครับ
ที่ได้ตั้งใจรับใช้ พี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นมานะสุจริตเสียสละครับ
วันนี้คุยกันแป๊บเดียวหมดเร็วเลยเวลาหมดเร็วนะฮะ
ครับ
หมดเร็วมาก
วันนี้ครับ ก็ผิดพลาดประการใดหมดหรือยังครับเหลืออีกสักกี่นาที
นะ
เหลือ 2 นาทีครับ
เหลือ 2 นาที
คุยได้ครับ
ก็ต้องขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนรายการด้วย
ครับ
ครับ
นะขอบคุณสมุนไพรตาเอ็นดีกล่องสีเขียว และกล่องสีฟ้านะครับที่ ดูแลพวกเรามาตลอด
ขอบคุณ SMS ทุก SMS นะครับ
ครับ
ท่านอย่าว่าไม่มีความหมายนะครับ SMS ของท่านเนี่ย เราจะ สามารถที่ขยับขยายระยะเวลา มาพูดคุยกับท่าน
ครับ
ได้มากขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นทุกๆวันก็เนื่องจาก SMS ของท่านเนี่ยฮะ
ถ้าส่งมาเยอะเนี่ยเราก็มีโอกาส
ส่งมาเยอะ
ครับ
ก็หมายถึงว่าท่านได้ให้ความสนใจสนอกสนใจกับรายการของเรา
นะ คือพูดตามตรงนะถ้าเกิดท่านส่งมาเยอะเนี่ยพวกเราเองก็เรต
พูดตามตรงเลย
ฮะ
ติ้งดีขึ้น
เรตติ้งดีขึ้น
ครับ
นะ ทางผู้ใหญ่ก็จะมอบเวลาให้ขึ้นมากขึ้นหน่อย
คือบรรดาท่านที่เป็น ผู้ติดตามของเราอาจจะสูงอายุหน่อยก็ให้ลูกหลานกดให้ก็ได้นะฮะ
ใช่เพราะบางท่านบอกกด SMS ไม่เป็น
นะฮะวานลูกหลานบอกเราจะส่งข้อความให้ได้นะครับ
เอาอย่างนี้ครับ ผม ถ้าท่านผู้ชมอยู่เนี่ย
ครับ
ให้เราได้ไป เยี่ยมชมท่านไม่ว่าที่ใดแห่งใดแห่งหนึ่งนะถือว่าเป็นที่แรก
ครับ
เราก็จะมี ไม่ใช่เป็นรางวัลนะ จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์
ครับ
กับท่านเพราะว่าจะมีการบันทึกหรือจารึกอะไรไว้เลยว่าท่านคือบุคคลแรก ที่ ให้เราได้ไปรับใช้ท่านไม่ว่าจะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ไป ส่งให้ท่านที่บ้าน
ครับ
หรือว่าให้ไป สัญจรอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมายด้านอะไรก็แล้วแต่ครับ SMS มาหรือโทรมาครับถ้า
ครับ SMS ล่าสุดส่งมาบอกว่าบ้านน้ำท่วมนะ
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่เคยพลาดรายการทะลุทะลวงเลย
ครับขอบคุณครับ
นะจากกบินบุรี
ก็ติชมรายการได้นะฮะ
ครับ
นะครับ
SMS เข้ามา
เอาละฮะวันนี้รายการทะลุทะลวงหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ดำขอบคุณน้องส้มนะขอบคุณ
ทุกท่านนะครับ
หลายๆท่านที่อยู่ข้างใน
พี่ดอน
พี่ดอน นะ ที่ช่วยพวกเราได้ทำงานอย่างสะดวกขึ้นนะครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันถึงดึกถึงดื่นนะฮะ
แล้วก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้ SMS ทุกข้อความ
พี่เบี้ยวอยู่ไหมครับ
ครับ
พี่เบลก็อยู่
ขอบคุณด้วยครับ
ครับ
นะขอบคุณพี่เบลด้วยนะครับ SMS ทุกข้อความที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้รายการทะลุทะลวงหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ศูนย์ข่าวช่อง 4 4 Channel รวดเร็ว ฉับไว ทันเหตุการณ์